โอเคครับท่านผู้ชม ฮะ เฮ้ย ฮะ ครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่ที่ ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับวันนี้มาตามต่อนะท่านผู้ชมนะทำไมถึงมาตามต่อนะครับเลข ซี เอ็ม ซี เข้านะครับ เลข ซี เอ็ม ซี เข้าเจ็ดแปดเจ็ดนะท่านผู้ชมอ่ะ ก็ได้นิดหน่อยเนาะท่านผู้ชมก็มี เอฟ ซี นะครับ ได้โชคได้ลาภ กับศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะท่านผู้ชมก็ได้ฝากซื้อนะ เสียงอะไรท่านผู้ชม เสียงนกอะไรไม่รู้นะครับ อ่ะก็ฝากซื้อเป็นเป็นพาน เป็นพานเงินพานทองนะท่านผู้ชมอ่ะก็เหมือนพานบายศรีนะอ่ามีเป็นดอกไม้นะครับผมก็ซื้อมาเอามาเซ่นปู่เนาะเอามาไว้ตรง ข้างๆปู่นะครับผมก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับเช่นเคยครับก็ จะมาขอนะครับ เลขธูปแล้วก็เลข ซี เอ็ม ซี นะครับผม ครั้งที่แล้วเลขธูป แตก นะครับ แตกตรงกลางแล้วก็เหมือนแบบ มันหักนะครับ มันเป็นห้าหนึ่งเจ็ดแต่ทีนี้เลขห้ากับเลขหนึ่งมันหักออกเหลือแต่เลขเจ็ด นะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะมาแน่ๆนะครับเลขเซียมซีก็มาจริงๆนะครับแปดเจ็ด อ่ะวันนี้มาคนเดียว <coughs> มาคนเดียวนะครับ ค่อนข้างจะเงียบแต่ว่ามีเสียงฟ้าร้องเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีเสียงนกอะไรไม่รู้ นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรารีบเข้าไปนะครับ จุดธูปบอกกล่าวนะครับศาลปู่ฤาษีกัดเหล็ก ครับผมตอนนี้ก็ เหมือน เงียบผิดปกตินะท่านผู้ชม อ่ะไม่มีอะไรครับไปครับผม อ่ะไปครับท่านผู้ชมครับก็ นี่นะครับ ที่ เอฟ ซี ได้ฝากซื้อนะท่านผู้ชมก็ได้ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูเลขทะเบียนรถนะครับผม เจ็ดหกหนึ่งสองนะครับ คันเก่าคันเดิม โอเคครับแต่ว่าคันนี้นี่มาที่นี่จะมีอาการแปลกๆทุกทีนะ แต่มาวันนี้เงียบๆนะท่านผู้ชม โอเคครับ สำหรับตัวเลขก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปดูข้างในก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เออ สำรวจเบื้องก่อนว่ามีอย่างบ่ ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชม กลัวแต่สัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆนี่แหละ โอเคครับไม่มีนะท่านผู้ชม อ่ะ นี่ก็ อ่าอันนี้นี่ครับที่ทำไมต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ยอันเก่าปู่นะ อันนี้อันเก่า นะครับมันมันเป็นใบตองแท้นะครับของจริงก็เลยแห้งแล้วนะท่านผู้ชม นี่ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมก็ตามนั้นครับเดี๋ยว เตรียมของนะครับจุดธูปเทียนนะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรเนาะท่านผู้ชมวันนี้เงียบมากเลยนะ อ่ะโอเคครับถือว่าดีแล้ว โอเคเดี๋ยวตั้งกล้องตรงนี้เลยแล้วก็เตรียมของมา สักการะบูชาครับ กราบไหว้ปู่ฤาษีกัดเหล็กครับผมไปครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผม เดี๋ยวผมจุด จุดเทียนก่อนเลยท่านผู้ชม วันนี้ นะครับก็ตั้งใจนะครับ มาขอเลขธูปแล้วก็มาตามต่อแล้วก็เอา อันเนี้ยมาถวายเออมามาไหว้นะครับเอามาให้ปู่นั่นแหละครับอ่า พา เอฟ ซี ฝากมานะครับเพราะว่าน่าจะเห็น ไอ้พานตัวเดิมครับ น่าจะเก่าแล้วนะครับก็เลย เอาอันใหม่ นะครับ เดี๋ยวผมจุดเทียนก่อนท่านผู้ชม เสียงฟ้าก็ร้องนะ แต่ผมตอนตอนผมขับรถมาคือ ฟ้ายังยังก้อนเมฆยังไม่มีเลยนะท่านผู้ชม เออแบบก้อนเมฆที่เป็นฝนนะ โอเคครับ แล้ววันนี้ไม่มีลมนะท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่ลูกหลานมาดีเด้อปู่ลูกหลาน เอาพานเงินพานทองมาให้เด้อปู่เด้อ อย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานยังเด้อปู่ อ่า อันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะว่า มีตัวเลขติดตรงนี้ไหมมีนะท่านผู้ชมมีอยู่นะ เดี๋ยวผมเอากล้องมาส่องให้ดูนะผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ อ่า เพราะว่า ต้องมีนะเนี่ยถ้าผมไปอ่านในคอมเมนต์นะครับอ่ามีแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวมาส่องให้ดูนะครับผม อ่า นี่นะครับ อันนี้เขาติดกาวไว้แบบนี้ท่านผู้ชม แต่ อ่าเอาออก ตรงนี้เดี๋ยวออกแล้วก็ตั้งไว้คนละฝั่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวตั้งไว้คนละฝั่งนะครับ ตัวเด้อปู เดี๋ยวผมจะขยับขึ้นไปข้างบนนะครับเดี๋ยวผมขอเตรียม อุปกรณ์ตรงนี้ก่อน สาธุ เปล่าเลยเดี๋ยวนี้ เหงื่อเหงื่อเริ่มเริ่มมาแล้ว มือสั่นผู้ชม นี่ก็ได้ขนมนะครับ เอามาไหว้ปู่ ก็ขอโทษขออภัยนะครับเสียงถุงคอกแคกคอกแคกอาจจะเข้าไมค์นะท่านผู้ชม อาจจะเข้าไมค์ ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ อืม ก็ ผมก็ได้ไม่เยอะเนาะท่านผู้ชม ได้ไม่เยอะก็ตามกำลังนะท่านผู้ชมนะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเก็บไป เอากลับด้วยนะท่านผู้ชม นี่นะครับ ตรงนี้ขอเลขธูป นะครับเดี๋ยว ผมจะ ค่อยให้ปู่หยิบตอนผมบอกกล่าวปู่เสร็จแล้วกันนะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะ ก็เลขเซียมซีด้วยนะครับ เสียงอะไรไม่รู้นะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจุดธูปนะครับ บอกกล่าวปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับตั้งจิตอธิษฐาน นะครับไปพร้อมกันกับผมเลย นะท่านผู้ชมอาจจะเห็นคลิปนี้เร็วหรือช้านะครับ ก็ถ้าใครมีบุญหรือว่า จิตสื่อถึงปู่ได้นะครับ ท่านก็จะรับรู้ นะท่านผู้ชม บางคนนี่เก็บไปฝันก็มีนะครับปู่อาจจะไปเข้าฝันแล้วก็ บอกสามตัวตรงๆแล้วก็มาหรือว่ามาจุด จุดเลขธูปเองอะไรเงี้ยนะครับก็เข้าเหมือนกันนะท่านผู้ชม แต่นี้ผมมาตามต่อนะครับเลขเซียมซีอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าว ปู่ฤาษีกันเลยครับไปครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ ปู่ฤาษีกัดเหล็กผู้ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก Channel ผมทั้ง เอฟ ซี ที่เพิ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานสื่อถึงปู่ อ่างวดที่แล้วปู่ให้เข้าอีหลี อ่า สองตัว นะ ลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลานก็มาขอเพิ่งบุญเพิ่งบารมีปู่ฤาษีกัดเหล็ก เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษา ณบริเวณแห่งนี้ ลูกหลานมาขอสามตัวตรงๆขอเลขเด็ดสามตัวตรงๆให้เข้าสามตัวตรงๆ ในเลขธูปในเลขเซียมซี่ มาเที่ยวนี้ลูกหลาน อยากได้สามตัวอีหลี ลูกหลานจะได้เป็นสะพานบุญเอาโชคเอาลาภไปฝาก เอฟ ซี ลูกหลานก็ได้นำ พานเงินพานทอง มามาให้ปู่ เพราะอันเก่าก็เก่าแล้ว ปู่ได้อันใหม่แล้วงามเลยบัดทีนี้ปู่เอ้ย บัดนี้ ลูกหลาน สิ ได้ให้ปู่หยิบเลขธูปให้ ปู่ก็เผยเห็นสามตัวตรงๆเลยเด้อปู่ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เฮงๆรวยๆปังๆให้ลูกหลานได้เฮงๆรวยๆปังๆให้กันเด้อปู่สาธุ โอเคครับท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวให้ปู่นะครับ หยิบเลขธูปให้แล้วกัน นะครับ ก็เป็นเลขธูปที่ เอฟ ซี ฝากมาให้เนาะท่านผู้ชมผมก็ได้เอามาใส่ในนี้แหละ นะครับ สาธุ ปู่สิให้ตัวใดปู่เห็นตัวใดมันออกสามตัว งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปู่หยิบออกมาให้ลูกหลานเนี่ยเด้อปู่สาธุ อันนี้หล่นมาก่อนครับสีแดง ได้แล้วนะครับตัวนี้นะ เริ่มร้อนแล้วครับท่านผู้ชม เอาคือจังฝนจะตกอีหลีครับแต่ว่าฟ้าก็ห้องแล้วตอนนี้ ฟ้าก็ร้องแล้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ผมจะปักไว้นี้นะ โอเคครับจุดเลขธูปเรียบร้อยแล้วนะครับเออท่านผู้ชม งวดที่แล้วนะครับ ที่เนี่ยโมโมบายนะครับเนี่ยที่เป็นรูปปลาเนี่ยดอกไม้ใบไม้เนี่ย ขยับอยู่สองอันนะครับ แล้วผมก็ถ่ายเนี่ย จะมีตัวเลขโผล่ตรงนี้เห็นไหมครับ เก้าสิบหรือศูนย์เก้าเนี่ยข้างบนเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมพามาดูใหม่ นะครับอ่าก็เข้า นะครับโอเค เดี๋ยวผมนับก่อน ครบนะครับ มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยว จะได้เขย่าเซียมซีเนาะท่านผู้ชม สาธุเด้อปูเด้อให้ปูหยิบออกมาสามไม้ให้เขาสามตัวตรงๆงวดที่แล้วปูให้ไปแล้วสองตัวงวดนี้ลูกหลานขอสามตัวตรงๆเด้อปูเด้อสาธุ หมายแรกครับท่านผู้ชม หมายเลขสองครับ หมายเลขสอง หมายแรก หมายที่สองครับ หมายเลขแปดครับ สองแปด หมายสุดท้ายครับ เด้อปูให้เข้าสามตัวเด้อปูเด้อ นะครับผมก็จะพยายามมีสติให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าจากที่เคยมาก็ มีเสียงหรือมีอะไรแบบนี้แหละ นะครับแต่ว่า ก็ ไม่มีอะไรเนาะท่านผู้ชม หมายสุดท้ายครับ หมายเลขห้าครับ สองแปดห้า สองแปดห้า ตามนั้นนะครับก็สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม นะครับสาธุปูให้เขาสามตัวตรงๆอีหลีเด้อ โอเคครับท่านผู้ชมผมจะเก็บของเก็บ อันนี้ไว้เลยทีนี้ อีกแล้วครับ อีกแล้ว เหมือนเดิมเลย ศาลเก่า แต่ตอนนี้พังลงมาแล้วนะครับท่านผู้ชม สาธุผมถือว่าปู่รับรู้แล้วนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะปู่เด้อ ยังบดีกับไรนี่ลูกหลาน แล้วไม่มีลมเลยนะวันนี้ครับ ไม่มีลมเลย สาธุ โอ้ท่านผู้ชม ผมว่า ตรงกันแน่ๆรอลุ้นอีกหนึ่งตัว นะครับรอลุ้นอีกหนึ่งตัว สาธุ อ่ะเดี๋ยวผมเอาเอาผ้านขึ้นไปให้ปูกัน เด้อปูลูกหลานเอาผ้านอันงามมาให้ปูเด้อปู สาธุ อ่ะท่านผู้ชม เสียงยังกับงูนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นกิ่งไม้นะครับ ที่หล่น โอ้ โอ้ยอย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานแห้งเลยเด้อปู คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนมีอะไรจ้องมองผมอยู่นะครับตอน มาจากไหนท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเอากล้องนะครับมาดู ตัวเลขที่อยู่ป้ายตรงที่ติดมากับ พานนะครับ แล้วก็มาดูเลขธูปนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ยังไม่หมด นะครับโอเคครับไปครับท่านผู้ชมครับผมก็เก็บกระเป๋ามาไว้ทางนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวผม เสื้อมานี่กัน เฮ้ยอ้าวเลขเสื้อก็มีในวันนี้นะท่านผู้ชม เลขเสื้อแปด แปดหก หรือเก้าแปดเออ ดูเอานะครับ ถ้ามองมุมนี้ก็แปด แปดหกถ้ามองมุมนี้ก็เก้าแปดนะครับ อ่ะวันนี้เนี่ยแต่นี่ท่านผู้ชม อันนี้ผมไปหาซื้อมานะ อันนี้ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรเขาทำไมเขียนหมายเลขสิบแต่เนี่ยคือราคานะครับ อันนี้คือราคา นะครับสี่ศูนย์ศูนย์เนี่ย แต่สิบนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ตามนั้นครับอันนี้ก็ป้ายที่ติดมากับกับพานเนาะท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่ลูกหลาน ขอเหลือตอนนี้เหลือเลขธูป เด้อปู่ อ่ะนะครับแต่ว่ายังไม่ไม่หมดนะครับเลขธูป เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน นี่ท่านผู้ชมวันนั้นผมก็ถ่ายให้ดูอยู่นะแต่ปกติผมเห็นอยู่แต่ที่ที่มานะผมก็ไม่ได้ถ่ายแต่ คลิปที่แล้วอ่ะเนี่ยเขาเรียกว่าโมบายเนาะท่านผู้ชม กระดิกไปกระดิกมาอยู่สองอันเนี่ยแล้วพวงมาลัยเนี่ยไม่กระดิกเลย นะครับ ก็มีอยู่สองอันเนี่ยที่กระดิกนะครับผมก็เลยมาถ่ายตรงนี้แหละ นะมันก็เป็นเก้าสิบนะท่านผู้ชม เออเก้าสิบที่เห็นชัดๆนะครับแล้วก็จะมี เลขที่เป็นปลวกนะครับเนี่ยตรงเนี้ย น่าจะเป็นสามหนึ่งใช่ไหมท่านผู้ชม สามหนึ่งหกไหม หรือว่าเจ็ดใช่ไหมครับ อ่ะก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับลองพิจารณาดูนะครับผม ปูยิ้มเลยท่านผู้ชม คือได้พาน <coughs> พานไม้นะครับพานเงินพานทอง วันนี้แมลงเยอะมากนะท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีลมนะท่านผู้ชมวันนี้ ดู นะครับไม่มีลมเลย ดูนะครับ เนี่ยแล้วกิ่งไม้มาได้ไงคือกระรอกกระแตน่าจะนอนหมดแล้วอะท่านผู้ชม เออ อันนี้ แม่งยังก็ไม่รู้ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ถ่ายเลขธูปอยู่เหลือเหลือตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมดูข้างหลังก่อน แล้วก็ ไม่มีใครเนาะไม่มีอะไรนะ อันสิว่ามีคนแกล้งกับบ่มีเลยท่านผู้ชม อืม เนี่ย ไม่มีลมเลย อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ไปดูเลขธูปนะครับ ดูเลขธูป เลขธูปเลขสวยมากท่านผู้ชม เลขธูปนะครับที่ ศาล ปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับผม งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ แปดสองสามนะครับ แปดสองสามท่านผู้ชมเกือบตรงกับเลขเซียมซี่อ่ะ เกือบตรงแต่มีแปดสองที่ตรงแล้วแหละท่านผู้ชมเนาะ ตามนั้นนะครับผมก็สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้ วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับทางช่องบ่าวแพ็ก Channel ก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทาง นะครับในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนี้นะครับผม แปดสองสาม นะครับตามนั้นนะครับผม เฮ้ย โอ้ยปังแท้ท่านผู้ชม เมื่อกี้ถาด เด้งขึ้นมานะครับ มันมีมีมีช้างอยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อน ตกใจเบิดท่านผู้ชมเมื่อกี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อืมตรงนี้เลขธูปก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเมื่องัน มันเหมือนแบบมี เหมือนเนี่ยท่านผู้ชม ดูนะครับ คือเลขแปดอ่ะกับเลขสามอ่ะ มันเหมือนคล้ายๆกัน นะครับที่ผมสงสัยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับตรงเลขสามเนี่ย มันเหมือนมีหางหางต่อฮะ โอ้ คุณผู้ชม หายไปเร็วเครื่องหนึ่งโอ้ เหมือนเดิมเลยครับคือเก่าเลยท่านผู้ชม เฮ้ยแล้วเหลือตัวเดียวนะครับ เอา สาธุ คุณผู้ชมเหลือตัวเดียว อันนี้หล่นลงไปนะครับคือแปดกับสองนะครับที่เอ้า เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย บ่ปกติแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย เหมือนเดิมเลยครับ อันที่หล่นลงไป อันที่หล่นลงไป จับขึ้นมายังบ่รู้นะว่ายังเป็นตัวเก่าบ่ ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับเอา แปดสองนะครับยังเหมือนเดิมอยู่ เฮ้ย โอเคท่านผู้ชมก็ตามนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมเก็บของก่อน เฮ้ย โอ้วายุวันนี้เป็นเงียบๆนะท่านผู้ชม เจอคือเก่าอีกแล้วท่านผู้ชมถ้า ถ้าผมเห็นกับตานี่ผมบ่เชื่อเด้ท่านผู้ชม อันนี้จังๆเลย นะครับจังๆเลยอันนี้ สาธุเด้อปู่ลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลาน ขอสามตัวเข่าตรงๆเด้อปู่เด้อบัดนี้ เอองวดที่แล้วปู่ให้สองตัวแล้วงวดนี้ลูกหลานขอสามตัว ลูกหลานก็สิได้กราบลาปู่กลับก่อนแล้วตอนนี้เพราะว่าลูกหลานบ่ไหวแล้วอืม โอ้สาธุปู่ศักดิ์สิทธิ์อีหลี ขอให้ลูกหลานเฮงๆปังๆ เอฟ ซี ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆปังๆเงินทองไหลมาเทมาเด้อปู่เด้อ ลูกหลานสิได้ขอตัวลากลับบ้านก่อนขอให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัย อ่ะ ก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขนลุกท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำด้วยครับผม ท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยว ผม ดับ โอ้บ่ดับอีกท่านผู้ชม โอ้ ดับแล้ว บ่ดับอีกเองเลย โอเคครับดับแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวผมเก็บของก่อนท่านผู้ชมบ่ไหวเลย โอเคครับท่านผู้ชม ฮึ เฮ้ย เมื่อกี้ เหมือนมีอะไร แวบๆอยู่ตรงนั้นหรือว่าผมตาฝาด หรือว่าผมตาฝาดท่านผู้ชม เฮ้ย ขนลุกเลย อยู่ตรงนู้นนะครับ เฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ รถมาตรงนี้ได้ไงครับ เอา ตอนแรกผมจอดไว้นี่ได้ท่านผู้ชม เฮ้ย ผมมาเลี้ยวนั่น มาเลี้ยวท่านผู้ชม เอาอีกแล้วสาธุปู โอ้ย โอ้ยท่านผู้ชมปกติแล้วผมมาแล้วถ้าเอารถคันนี้มาจะเป็นแนวนี้ท่านผู้ชม เอาสาดเอาจิ้มไว้ดีแบบนั้นเลยเอาไว้แล้วเอาหอยไป โอเคครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้บ่าวแพ้ขอสวัสดีครับผู้ไหวท่านผู้ชมหลอน นั่นผมว่าบ่แม่นแล้วท่านผู้ชมผมว่าบ่ได้ตาฝาดแล้วตรงนั้นเลย สาธุเด้อปู่ลูกหลานขอกลับขอกลับขอสาธุ